Fortuner TRD หนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ จากจังหวัดพะเยานะครับ ลูกค้าขับรถเข้ามานะฮะที่ LK Auto ของเรานะครับ อัพเวอร์ชันเป็น FortunerGRsport นะครับ แบบเต็มระบบนะครับผมวันนี้มาในสีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม ได้ความสวยงามนะฮะกลับไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผม มาดูกันนะฮะว่าด้านหน้านะครับ เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับผมตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบใหม่นะครับผมงาน OEM นะครับ ในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายนะครับผม ในส่วนของตัวกันชนนะครับ จะได้เป็นกันชนใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับ พร้อมกับตัวสีคุณภาพสูงจาก a x o n t r a นะครับ เป็นสีขาวมุกจากทาง LK Auto ของเรานั่นเองนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับมาพร้อมกับตัวก้างปลานะฮะและไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมนะครับผมให้ความสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวกันชนนะครับ เป็นตัวกันชนเดียวกันกับตัว Legender นะครับและก็ตัว GRsport นะครับผมมาพร้อมกับเบ้าตัดหมอกนะฮะช่องลมของตัว GRsport นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นโลโก้ของตัว GRsport นะฮะบ่งบอกถึงความเป็น GRsport ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะฮะลูกค้าเลือกที่จะเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มของเรานะครับผมตัวนี้เป็นกันชนแท้นะครับ พร้อมชุดไฟ OEM นะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะราคาจะอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมจะได้เป็นกันชนด้านหน้านะครับพร้อมไฟหน้านะครับผมในส่วนของคิ้วล้อและกันชนท้าย พร้อมกับตัวไฟท้ายนะครับผมคิ้วล้อนะฮะจะได้เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผมนอกเหนือจากโปรโมชั่นลูกค้าเพิ่มเติมนะฮะตัวมือเปิดสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถเข้ามาด้วยนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับผมไฟท้ายเป็นงาน OEM นะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับคิ้วท้ายตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาจากโปรโมชั่นนะครับผมและตัวสปอยเลอร์ด้านบนก็เพิ่มเติมเข้ามาจากโปรโมชั่นอีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะสวยจบครบที่เรานะครับ เป็นสีคุณภาพสูงมาก ๆเลยนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมตัวด้านล่างสุดก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะไอตัว diffuser นะของตัว GRsport นะครับผมได้ความสปอร์ตในสไตล์ GR นะครับจบครบที่ LK ของเรานะครับผมท่านใดต้องการติดตั้งนะครับ สามารถคลิกลิงก์นะฮะติดต่อหน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับ